ขอนแก่น เมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตและพลังของผู้คน มาถึงขอนแก่นแล้วก็ต้องมาไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อเป็นสิริมงคล และก็ต่อด้วยวัดพระธาตุอารามหลวง หรือที่รู้จักกันดีในชื่อวัดเหนือนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ รากเหง้าของขอนแก่นคือความศรัทธาที่อยู่คู่กับผู้คนมาทุกยุคทุกสมัย เสน่ห์ของขอนแก่นไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือผู้คนที่อบอุ่นและเป็นกันเอง และนี่คือเครื่องดนตรีประจำจังหวัดขอนแก่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และอีกหนึ่งสิ่งที่คู่กันกับจังหวัดขอนแก่นมาช้านานนั่นก็คือ แคน ไอโกะได้มีโอกาสมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีพื้นบ้าน ก็คือแคนค่ะ แล้วก็ยังได้เจออาจารย์อ้นแคนเขียว ครูแคนที่พาดนตรีของอีสานมาดังไกลในต่างแดน